นะครับวันนี้อยู่ในรายการ เฟนเดอร์เล่าประวัติศาสตร์ อี พี ที่แปดแล้วนะครับผมก็หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับผมก็ วันนี้นะครับเป็นวันสำคัญที่หลายๆคนอาจจะรู้จักนะครับนั่นก็คือวันจักรีนั่นเองนะครับผมซึ่งข้อมูลคร่าวๆที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับก็คือวันจักรีเป็นวันที่รัชกาลที่หนึ่งสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีนะครับแต่ว่า หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าสาเหตุสำคัญอ่ะมันคืออะไรนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะว่าสาเหตุของการย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีมากรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็มาเริ่มกันเลยครับผมสาเหตุที่หนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือธนบุรีเป็นเมืองอกแตกครับผมอกแตกในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าอกในตัวแตกนะครับไม่ใช่คืออกแตกในที่นี้ก็คือว่า กรุงธนบุรีเนี่ยนะครับผมจะมีส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นส่วนของกรุงรัตนโกสินทร์ในปัจจุบันแล้วมันมีแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยผ่ากลางเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
Okay.
การป้องกันพระนครก็อาจจะไม่เต็มที่เท่าที่สุดความสามารถนะเพราะว่า เอ่อมันมีแม่น้ำเจ้าพระยาผ่ากลางไงแล้ว ข้าศึกเนี่ยถ้ามาทางน้ำเนี่ยก็โจมตีได้ง่ายเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ย ก็เลยป้องกันพระนครไม่ได้นะครับผมแล้วก็สองเอ่อเนื่องจากว่าเขตพระราชวังเดิมนะครับซึ่งก็คือบริเวณของทหารเรือในปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ใกล้ตลิ่งของแม่น้ำมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดการกัดเซาะตลิ่งเข้ามาได้นะครับผมเพราะนั้นมันอาจจะถึงพระราชวังเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ย
Okay.
มันก็เลยไม่สามารถ ขยายต่อได้ สาเหตุที่สามก็เพราะว่าหนึ่งเลยคือพระราชวังเดิมเนี่ยถูกล้อมไปด้วยวัดสองวัดก็คือวัดอรุณกับวัดโมลีโลกวัดอรุณหรือวัดแจ้งที่เรารู้จักกันนั่นแหละนะครับมัน
Okay.
คือมันอยู่มันขวางเลยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะขยายพระราชวังก็ค่อนข้างลำบากนะเพราะว่ามันมีวัดขวางอยู่นะครับผมเพราะนั้นเนี่ยรัชกาลที่หนึ่งท่านก็เลย ตอนนั้นท่านยังเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกนะครับแล้วตอนนั้นท่านไป ท่านไป ท่านยกทัพไปตีเมืองเขมรนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยเกิดเหตุการณ์จลาจลในธนบุรีนะครับอย่างเช่นพระยาสันเนี่ยก่อกบฏนะครับผมก็เลยทำให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกนะครับต้องยกทัพจากเขมรกลับมา ที่ธนบุรีนะครับผมหลังจากที่ ปราบบวชพญาสันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็รัชกาลที่หนึ่งขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์นะครับและหลังจากนั้นท่านก็เลยเห็นว่า ท่านก็เลยตัดสินพระทัยตาม หลักพิชัยสงครามนะครับว่าฝั่งตะวันออกเนี่ยมีความได้เปรียบอยู่หลายประการนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็เลยโปรดเกล้าให้ย้ายจากธนบุรีมาที่เกาะรัตนโกสินทร์ในปัจจุบันนะครับแล้วก็ แต่ว่าสร้างเนี่ยสร้างพระราชวังทั้งหมดเนี่ย มาเสร็จในปี สองพันสามร้อยยี่สิบแปด นะครับใช้เวลา สาม ปีนะครับผมแล้วก็สถ สถานที่ในพระราชวังเนี่ยบางจุดก็เพิ่งสร้างมาที่หลังนะครับแต่ว่ามีบางสิ่งที่สร้างมาตั้งแต่ยุครัชกาลที่หนึ่งเลยก็คือหอพระไตรปิฎกนะครับผมที่เห็นอยู่ใกล้ๆปราสาทพระเทพบิดรนั่นแหละแล้วก็มีพระที่นั่ง อมรินทราภิเษกปราสาทซึ่งถูกฟ้าผ่าในปี สองพันสามร้อยสามสิบสอง นะครับแล้วค่อยมาสร้างเป็นพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะครับแต่ว่าเป็นยุครัชกาลที่หนึ่งเหมือนกันนะครับผมแล้วก็พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยแล้วก็
Okay.
ในส่วนของหมู่พระมหามณเฑียรนะครับสร้างในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเลยแล้วก็มาเพิ่มเติมนิดหน่อยในสมัยรัชกาลต่อๆมานะครับผมแล้วก็มีการฝังหลักเมืองแต่ฝังหลักเมืองเนี่ยจะเป็น เอ่อวันนี้วันที่หกนะครับวันที่หกอีกอีกประมาณสองสัปดาห์นะครับจะเป็นวันคล้ายวันฝังเสาหลักเมืองนะครับซึ่งเป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับข้อมูลของ การย้ายเมืองนะครับผมซึ่งมันมีสาเหตุต่างๆจริงๆมันยังมีอีกเยอะเลยนะครับแต่ผมเอามาคร่าวๆนะครับ
Okay.
ก็เป็นไงครับชอบคลิปนี้หรือเปล่าถ้าชอบก็กดไลค์นะครับผมแล้วก็แชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมจะได้รู้กันว่าเอออย่างน้อย ก็ทำให้หลายๆคนรู้นะครับว่าวันสำคัญมันไม่ได้น่าเบื่อเท่าที่คิดนะครับผม
Okay.
ก็โอเคคลิป